เปิดพฤติกรรมไฮโซพกทำให้หลังจบรัก 5 ปีอั้มพัชราภาจากกรณีข่าวลือว่านางเอกซุปตาดังอั้มพัชราภาส่อแววเลิกไฮโซพกหลังจากที่ไร้เงาทั้งคู่ฉลองปีใหม่ด้วยกันและในขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวลือว่าทางด้านอั้มพัชราภาไฮโซพกเลิกกันเพราะมือที่ 3 ต่อมาได้มีการแชร์ภาพหลุดแมทภีรนีย์ไฮโซพกในงานปาร์ตี้ปีใหม่ที่เป็นข่าวโดยในภาพเป็นภาพที่ทั้งคู่ได้ยืนอยู่ใกล้กันโดยมีบรรดาเพื่อนๆคนอื่นๆถ่ายรูปแต่ทั้งคู่ไม่ได้มองกล้องและไม่ได้มีการจับมือแต่อย่างใดซึ่งล่าสุดทางด้านแมทภีรนีย์ได้ออกมาโพสต์อั้มพัชราภาเอสุภาชัยต่อสายตรงโทรเคลียร์แมทภีรนีย์แล้วโดยทางด้านแมทภีรนีย์ได้โพสต์เอาไว้ว่าวันนี้พี่เอและพี่อ้ำโทรพ่วงสายผ่านเพื่อนแมทมาเพื่อแสดงความขอโทษค่ะท้ายสุดหลังเลิกลากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำเอาบรรดาแฟนคลับหลายๆคนถึงขั้นช็อกไปตามๆกันสำหรับคู่ของนางเอกซุปตาอั้มพัชราภากับไฮโซพกโดยทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน 5 ปีก่อนยุติความรักในช่วงปลายปี 2565 ที่ผ่านมาแฟนๆต่างเสียดายอย่างมากเพราะอั้มพกเป็นอีกคู่ที่เหมาะสมกันมากๆแถมก่อนหน้านี้ยังลุ้นให้ทั้งคู่แต่งงานกันอีกด้วยและถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้วเมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของพกก็พบว่าเจ้าตัวยัง follow อินสตาแกรมของอ้ำอยู่แถมรูปภาพที่โพสต์ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่หายไปไหนงานนี้ทำแฟนคลับหลายๆคนต่างพากันลุ้นให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันและไม่นานมานี้จากกรณีที่เอสุภาชัยก็ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมสตอรี่ว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นพี่เอไม่สบายใจนะคะก็เลยติดต่อไปหาน้องแมทเพื่อเป็นการขอโทษส่วนตัวแล้วมีการพูดคุยกันด้วยดีต่อมาวงในได้ออกมาเผยเพิ่มเติมว่าตัวเองสนิทกับไฮโซพกเขาเป็นสุภาพบุรุษแล้วถ้าสามีตัวเองไปจูงมือเพื่อนผู้หญิงไปเข้าห้องน้ำเพราะต้องฝากคนจำนวนมากพาเข้าห้องน้ำไม่โกรธสามีนะมันเป็นเรื่องของคนที่เป็นสุภาพบุรุษถ้าคนเห็นแล้วดูไม่ออกว่าสุภาพบุรุษคืออะไรคนเจ้าชู้คืออะไรอันนั้นคือคำถามที่เราต้องพิจารณาแล้วว่าถ้าเกิดการจับมือเพื่อนผู้หญิงเข้าห้องน้ำแล้วมันเป็นเรื่องที่มันมากเกินไปเราว่าสุภาพบุรุษมันจะน้อยลงในสังคมนี้